อยู่นะถ่ายคลิปอยู่วันดีลูกเดขอขอกินขนมมาเยาม้วนันวนเรนะาะวามนมัะดเห็วนเกะแอมจะได้ไดูหมนะเพราะว่ามันมันจะได้เหมือนเนอิโกะมัมจะได้ไปดูไหมนะเพราะว่ามันมัะได้เหมือนเนอซิบกะแอมจะไ นี่พอแล้วมันนี่มาชื่อว่าอะไรเนี่ยอันนั้นเท้าสีแบบนี้คือบราวนี่เท้าสีเข้มคือครูกกี้เอานี่มาน,นี่เลยมัน,นี่เลยอย่าอุ้มแบบนั้นให้มันไม่ได้ให้มันมากับเพื่อนเดี๋ยวมันจุกอุ้มแบบไหนอ่ะไม่ต้องอุ้มไม่ต้องอุ้ม